Realme GT 2 Master Edition เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 และพลังการชาร์จถึง 100 วัตต์ มากเลยทีเดียวครับรุ่นนี้สเปคเจ๋ง รวบรวมจุดเด่นของโทรศัพท์มือถือ Oppo A96 มาพร้อมกับความจุมาถึง 256 กิก เก็บไฟล์ที่จุใจ แบตเตอรี่อึดที่ 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน เริ่มขายแล้ววันนี้ในราคา 9,999 บาทนะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปีที่ผ่านมานะครับ มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Realme GT Explorer Master Edition ที่วางจำหน่ายในบ้านเราไปนะครับ โดยจะมาพร้อมกับการดีไซน์ของตัวเครื่องที่มีการออกแบบโดยเฉพาะจากดีไซเนอร์นะครับ Industrial นะครับระดับโลกอย่างนาโกโตะ ฟุกุซาวะซึ่งล่าสุดนะครับก็มีเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือภาคต่ออย่าง Realme GT 2 Explorer Master Edition หรือ Realme GT 2 Master Edition ออกมาเพิ่มเติมครับ Realme GT 2 Master Edition นั้นในรหัสโมเดล IMX 3551 ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับมีการเผยดีไซน์ในเบื้องต้นนะครับ ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอเจาะรูกล้องหน้า พร้อมกับเรียงกล้องหลังเนี่ยเดียวกับในส่วนของ GT Neo 3 เลย ลักษณะคล้ายๆกัน หน้าจอเป็น AMOLED 6.7 นิ้ว Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ตัวใหม่นะครับ แรมเขามีหลายมิติเลยมีตั้งแต่4 กิก 6 กิก 8 กิก ส่วน ROM ก็เช่นเดียวกัน 128 256 512 ครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์เลยทีเดียว กล้องหลัง 3 ตัวในเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ มี 3 สีครับ ได้แก่สีขาว สีน้ำตาล แล้วก็สีเขียวครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีข้อมูลนะวันเปิดตัวของตัว Realme GT 2 Master Edition รุ่นใหม่ออกมา ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมอะไร เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
It's in your hands.
เริ่มวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ Oppo A96 สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่แห่งตระกูล A Series จาก Oppo ที่มีสโลแกนว่าเพิ่มความจุเติมความจอยนะครับด้วยหน่วยความจำจุใจถึง 256 กิกและฟีเจอร์ต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียวครับ ข้อมูลที่เรานำมาอัปเดตในครั้งนี้มาจากเว็บไซต์นะครับ Thaimobilecenter ขอบคุณแหล่งข้อมูลของเราด้วยนะครับ Oppo A96 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ROM 256 GB นี่คือเป็นจุดเด่นของเขา และในเรื่องของ RAM เนี่ยก็จะมาพร้อมกันถึง8 GB ครับ แล้วก็จะมีเทคโนโลยี RAM Expansion นะครับ สามารถเปลี่ยน ROM เป็น RAM ได้ถึง5 GB เลยทีเดียวในระยะสูงสุด เพราะนั้นในเวลาใช้งานก็จะมีความลื่นไหลอยู่พอสมควรครับ การชาร์จแบตเตอรี่ก็ดีเหมือนกัน ด้วยพลังการชาร์จ 33 วัตต์ SuperVOOC นะครับ สามารถที่จะชาร์จ 5 นาทีก็คุยโทรศัพท์มือถือได้ถึง 3 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ในส่วนของการชาร์จเนี่ยชอบแล้วในส่วนหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่าเยอะถึง 5,000 มิลลิแอมป์ครับ มาดูในเรื่องของชิปเซตบ้างตัวนี้ให้เป็น Snapdragon 680 CG นะครับ ความเร็ว 2.4 GHz ครับ โดยความจำ ROM UFS 2.2 นะครับ ตัวนี้ก็มีหน้าจอที่น่าสนใจ มีลำโพงเป็นแบบสตูดิโอคู่ครับ ตัวนี้มีระบบเสียงแบบ Direct HD นะครับ ในส่วนของ Oppo A96 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,999 บาท มี 2 เฉดสี ได้แก่สีชมพู Pearl Pink นะครับ แล้วก็สีดำ Starry Black นะครับ โดยมือถือรุ่นนี้เนี่ยให้ความรู้สึกดูพรีเมียมมากขึ้นแหละ ดีไซน์เหมือนมือถือเรือธง แล้วก็มีราคาพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งในราคา 4,489 บาทนะครับ เมื่อจอง Oppo Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า 4,489 เนี่ย ต้องสมัครแพ็กเกจจากค่ายบริการ TrueMove dtac หรือว่า AIS เพิ่มเติมอย่างแน่นอนด้วยในส่วนนี้สนใจก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของโปรโมชั่น 4,489 บาทที่ช็อปได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย